โปรแกรมสุขภาพ สิบสอง สัปดาห์ เป็นโปรแกรมลดน้ำหนักที่จะทำให้คุณออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่ได้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักและมีสุขภาพดีไปพร้อมกัน ตลอดทั้ง สิบสอง สัปดาห์ของการลดน้ำหนัก คุณจะได้ทราบถึงวิธีการลดน้ำหนัก โดยมีตารางจดบันทึกแคลอรี่ ผลสรุปการออกกำลังกายของแต่ละสัปดาห์ สูตรอาหารต่างๆ และเคล็ดลับการออกกำลังกาย รีวิวจากผู้ใช้งานจริง สองคนนี้ใช้เวลาเพียง สิบสอง สัปดาห์เท่านั้น คุณจะได้ร่างกายแบบนี้แน่นอน วันละ สี่ บาทเท่านั้น สนใจติดต่อในคอมเมนต์ได้เลย สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปติดต่อเรา อยากรู้เทคนิคต่างๆ ในการลดน้ำหนัก อย่าลืมไปกดติดตามช่อง TikTok Health Know